สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องนะครับอากาศเย็นสบายนะครับมื้อนี้ที่คอกคุณตาครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮา มาเบิ่งงัวงามหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผมกำลังหาแม่หัวโล้นงามๆครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่โครงสร้างดีๆนะครับ เอาไว้ทาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับช่วงปีใหม่ครับพี่น้อง นะครับกลับบ้านช่วงปีใหม่แวะเยี่ยมแวะชมที่คอกคุณตาฟาร์มเลยเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีทั้งเบิดหาแม่งามๆครับพี่น้องหัวโล้นให้พี่ไอ้น้องเขาได้รับชม คอกของคุณตาเองก็อยู่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆวิทยาลัยเกษตรนะครับของมหาสารคามนะครับบ้านขวาวติดถนนซีเรียนเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับคุณตาเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มีแต่หัวโล้นของดีนะครับมื้อนี้เนาะ
ครับผม
นะครับผมหลายโตครับพี่น้องมื้อนี้มีทั้งแม่สาวพึ่งผสม
ครับผม
แล้วก็แม่ท้องนะครับเนาะ
ครับแม่ทอง
แล้วก็แม่ท้อง
แม่ทองสามแม่ครับ
แม่ท้องมีสามแม่ครับพี่น้องประกันท้องนะครับผมเอาแม่ที่แรกนะครับผมเดี๋ยวผ้าเบิงแม่ใหญ่ใส่ยักษ์เลยครับพี่น้องนะครับสำหรับแม่นี่
ครับผม
เป็นแม่สาวเลยเนาะครับเนาะผสมพอได้ไหมก็ครับ
สมเคฟสามหนึ่งครับ
ผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับพี่น้องนะครับผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับสูงใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่สูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับคุณตา
ร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่แล้วครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับเพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ครับ
สาวซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับทับพอ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เคเอฟ สามสิบเอ็ด นะครับผ่านรอบไปครับ
ผ่านรอบหนึ่งครับ
ผ่านในรอบหนึ่งด้วยครับพี่น้องประกันส่วนสูงให้พี่น้องเข้าเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับพี่น้องเรื่องส่วนสูงนะครับผม
สูงไง
เบิ่งครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่สีดีนอกตั้งหลังตรงครับพี่น้องนะครับผม
สูงไงเงา
สำหรับผู้หาแม่บอกแม่พันธุ์แม่นี่ผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับออกสไตล์กระทบ
จับนอกงาม
กระทบลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับ ส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าบวกแม่ที่แรกเปิดไว้หลายปานใดก็ครับผม
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าเบาๆครับ
แปดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับโทรมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหกครับ
เจ็ดห้าหกหกนะพี่น้องนะครับผมเอาบัวเต็มใบ
เบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์ไอ
นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม
ดีไลน์ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ add ไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์นะครับเนาะ
ครับผม
Facebook กับแก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับพี่น้อง นะครับผมมาเบิ้งตัวจริงได้กับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม อ่านะครับเซ็นสารคามไปลอยเอ็ดนะครับแถววิไลเกษตรนะครับบ้านขวาวติดถนนซีเรียนครับพี่น้องมาบ่ยากนะครับช่วงปีใหม่ไปกลับบ้านก่อนเข้าบ้านก็แวะมาเบิ้งง่วงงามก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้องทักมาหาคุณตาเพิ่นก่อนก็ได้นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่สองครับพี่น้องแม่ที่แรกผ่านไปตำหนิมีบ่งไหนบ่ครับ
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนิครับพี่น้องนะครับแม่นี่สูงใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่ขั้นมาเห็นตัวจริงนี้บอกครับพี่น้องแม่นี่ทับ
ไง งามตัวนี้
เค เอฟ สามสิบเอ็ด ให้เรียบร้อยเอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปครับผม ครับพี่น้องแม่นี่ นะครับโอ้ใหญ่ยาวด้วยครับพี่น้องแม่นี่ก็
ครับยาก
นะครับหนอกใหญ่ๆลำยาวๆนะครับปานรถไฟครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ ท้องไหมครับแม่นี่
แม่นี่ผสมพันธุ์รอบเพื่อน
อันนี้ผสมพันธุ์รอบเนาะเลือดลอยมีใบปะครับ
เลือดลอยบ่มีใบครับ
เลือดลอยบ่มีใบนะครับผม
จับไปเนี่ยมาว่าที่
กตีเป็นเลือดสูงนะครับเนาะ
แม่น
เป็น อเมริกันบรามันเลือดสูงครับพี่น้องแม่นี่ นะครับลำยาวดีออกเหลืองเม็ดข้าวเปลือกจักน้อยครับพี่น้องนะครับแต่ว่าชีดก็ดีบดเต็มใบทับพอได้ไหมครับ
ทับ วาย แซด สองหนึ่งห้าบ่
วาย แซด สองหนึ่งห้า โรเบิร์ต
แม่นครับ
อ่า วาย แซด สองหนึ่งห้าทับเจ้าโรเบิร์ตผ่านรอบไปครับผม
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบแล้วนะครับเอาแม่นี่ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยห้าสิบบวกลบอยู่แล้วครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบแต่ว่าได้เง่าหนาลึกนะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับเคยมีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
เคยมีตัวหนึ่งมาแล้วครับ
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
นะครับเปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่มาที่นี่
เปิดไว้แปดสิบเจ็ดครับ
แปดหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับพี่น้องนะครับแปดสิบเจ็ดนะครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ นะครับแม่นี่
งามตัวนี้
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบ่งกันไปเลี้ยงพ่อฟังเลยครับพี่น้อง
ครับ
ตำหนิมุมีจักหมองนะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอาแม่นี่ตำหนิมุมีนะครับพี่น้องทับโรเบิร์ต สองหนึ่งห้านะครับของ โชคนุลิมิตฟาร์มไว้ครับพี่น้อง วาย แซด สองหนึ่งห้านะครับเจ้าโรเบิร์ตนะครับ
งามตัวนี้
เอางามบดนะครับผมก็ถือว่าโครงสร้างมาดีนะครับเบื้องถ่ายจังน้อยนะครับพี่น้อง นะครับลำลามผัวหางก็ดีนะครับ
หางงาม
เอาสองแม่ผ่านไปครับพี่น้องนะครับมักแบบสีเข้มๆหรือมักแบบใหญ่ยาวปั่นรถไฟแบบแม่นี่ก็ลองทักคุณตามาเบิง
อันนี้
คากะ นะครับผมบ่แห้งเนาะครับเนาะ
บ่แห้งครับ
นะครับผมไต่แสนทุกโตนะครับต่อรองได้นะครับแม่นี่ก็เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับมักใหญ่ยาวนะครับเลือดสูงครับพี่น้องตัวนี้ตีแบรนด์อาจจะเป็นเป็นแบรนด์จดเลือดร้อยละพี่น้องแต่ว่าน่าจะ บ่มีใบมีหยังนะครับอาจจะมีการเคลื่อนย้ายหรือว่ามีการส่งต่อหรือว่าเอาใบมานํกันนะครับ เอานะครับสำหรับผู้สนใจสองแม่พาดไปเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่สามครับพี่น้องมาดิ เอาครับผมมาเบิ้งแม่ที่สามนะครับตัวนี้เป็นแม่ท้องนี่เนาะ
ท้องครับ
เอาตัวนี้ประกันท้องครับพี่น้องเอาตัว
ท้องแปดเดือนตัวนี้
ตัวนี้สีก็ออกเหลืองเม็ดข้าวเปลือกครับพี่น้องท้องจะเดือนครับ
ท้องแปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนครับพี่น้องแม่นี่ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบลำยาวดีกันครับพี่น้องเหมือนนะครับกับเทียบกับแม่เมื่อกี้ก็แทบจะเป็นฝาแฝดกันพุ่นละพี่น้องนะครับเบิ้งทางท้ายนะครับ โอ้มันฝาแฝดครับพี่น้องกับแม่ก้อนนี้นะครับว่ามันแกะกันมาเรื่องโบดขอบหูนะครับขอบตาดำนะครับตัวนี้หูสั่นเป็นลูกผสมบรามัน นะครับท้องก็พอได้อยู่ครับคุณตา
ท้องครับ อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าใบหลอดครบนะครับเนาะ
ใบหลอดครบครับ
เอามีใบมีหลอดครบนะครับพี่น้อง อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับแปดเดือนแล้วพี่น้องเป็นท้องที่ไหนครับค่าท้อง
ท้องแรกครับผม
สาวท้องแรกนะครับผมสาวท้องแรก นะครับตัวนี้หูสายพอเพิ่นบ่ครับแม่นี่
เอ่อว่า เค เอฟ สามหนึ่งนี่แหละครับ
เอาลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งบ่ครับ
ครับ
เอานะครับเป็นสาวทองแรกเลยครับพี่น้องแม่นี่ทองแปดเดือน
ครับ
นะครับกับอเมริกาเจ็ดเก้า ฟังราคาเปิดนะครับหลายไปไหนครับผม
เปิดไปแปดหมื่นห้าครับ
แปดสิบห้าครับพี่น้องนะครับงวดทองแปดเดือนนะพี่น้องห้ามฟังบ่ผิดนะครับผมแปดสิบห้าทองแปดเดือนนะครับ กับอเมริกาเจ็ดเก้าใบหลอดมีให้ครบนะครับผมตำหนิบ่มีจักหมองครับพี่น้องแม่นี่นะครับเนื้อหนังแข็งขาดีนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับผู้สนใจ แม่หัวโล้นนะครับผมเบิ้งคลิปแล้วนะครับผมโทรก่อนได้ก่อนนะครับหรือผ่านไปผ่านมาแวะมาชมก่อนก็ได้บ่ต้องกังวลครับพี่น้องส่งให้ฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มไก่ๆคุยราคากันเอาเรื่องค่าขนส่งครับพี่น้องแต่ถามว่าเกินร้อยโลนี่เพิ่นว่าส่งให้ฟรีเลยก็ได้นะครับบ่ต้องกังวลนะครับผม แวะมาเบิ่งตัวจริงได้แห้งดีครับพี่น้องนะครับได้มาเห็นตัวจริงนำคุณตาเพิ่นนะครับจากนี้ไปหาปีใหม่เบิ่งคลิปแล้วก็ ทักทายหรือว่าจับจองมาเบิ่งตัวจริงกันก็ได้นะครับเอาสามแม่ผ่านไปครับพี่น้อง ต่อไปเป็นแม่ที่สี่ครับพี่น้องมานี่นะครับมักงัวทองตรงแม่นี่ครับพี่น้องประกันทองให้แล้วแปดเดือนตรวจเรียบร้อยมีคลิปให้นะครับเอาเบิ้งตัวต่อไปครับผมเป็นตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็นงัวทองนะครับเนาะ
งอทองครับ
ตัวที่สี่ก็เป็นงัวทองคือกันครับพี่น้องนะครับ
ทอง
เอาเอาขอข้อลูกเร็วเอานะครับผมมาเบิ้งแม่ที่สี่นะครับตัวนี้ก็แม่ทองคือกันเนาะ
แม่ทองครับทองห้าเดือน
เอาตัวนี้เอฟ หนึ่ง มีใบป่ะครับ
เอ่อมีใบ เอฟ หนึ่งครับใบพร้อมครับ
อ่านะครับมีใบส่งจด เอฟ หนึ่ง มาเรียบร้อยเนาะ
ครับใบพร้อม
เป็นสาวท้องแรกนะครับตัวตัวนี้เป็นเครื่องอมดำแดงเนาะครับเนาะ
ครับ
เครื่องอมดำแดงนะครับ
ยอด
ส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
แม่นครับ
อ่า
ยอด
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผม
ยอดยอด
เอานะครับตัวนี้
ท้องห้าเดือนเอฟ หนึ่งใบบอดพร้อมใบ
เอาเอฟ หนึ่ง
มีใบเพชรพร้อม
มีใบเนาะทองพอได้อยู่ครับ
ท้องพ่อนอกจำซื้อบ่ได้ครับ
เอาเป็นทองพอหลอดเนาะ
ครับ
นะครับเอามีมีใบมีหลอดอยู่เนาะ
มีใบครับ
มีใบมีหลอดนะครับผมประกันทองให้ตรวจเรียบร้อย
ครับ
จักเดือนครับในท้อง
ห้าเดือนครับ
ท้องได้ห้าเดือนเป็นสาวท้องแรก เอฟ หนึ่ง มีใบ F ด้วยครับพี่น้องเอาตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับสำหรับผู้ สนใจนะครับใบหลอดครบนะครับแม่นี่ฟังราคาเปิดได้ครับหลายไปไหนครับผม
แม่นครับ หกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้านะครับผมทองแล้วด้วยครับพี่น้องเครื่องอมดำแดงสี เม็ดข้าวเปลือกครับพี่น้องนะครับ
ท้องห้าเดือน
สี ทองห้าเดือน สาวท้องแรกนะครับผมท้องกับพอนอกผสมหลอดครับพี่น้องตัวนี้ทับหลอดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับตัวนี้ผู้ใดบ่แน่ใจก็ตัวท้องได้ทุกโตครับพี่น้องขันวางงัวท้องเอาหมอมาตรวจหอดหนาคอกเจ้าของเองหรือมาตรวจซ้ำยุคอกก็ได้ครับพี่น้องเพื่อให้สบายใจทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งผู้ใดไปเลี้ยงแล้วก็เจ้าของงัวเพิ่นก็สิได้ยืนยันกับพี่กับน้องเฮาอีกรอบนึงนะครับ ตำหนิบ่มีจังมองเนาะแม่นี่
บ่มีครับ
แม่นี่ตำหนิก็บ่มีเด้อครับพี่น้องนะครับ เอาสีเหลืองเม็ดข้าวเปลือกงามๆครับพี่น้องแม่นี่สำหรับผู้สนใจก็ทักหาคุณตามาได้นะครับเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นรายละเอียดให้เดี๋ยวเบิ่งตัวสุดท้ายครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวเนาะหรือแม่ท้อง
แม่ท้องครับ
เป็นแม่ท้องนะครับผมเอานะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องแต่ละตัวนะครับยืนอยู่น้ำกันนี่มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง อ่าแม่ที่แรกก็ งามครับพี่น้องแม่ที่สองก็ใหญ่ก็ยาวคนครับพี่น้อง
ราคา ราคาถูกครับ
นะครับ ราคาก็ถือว่าเป็นราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องราคานี่หายากนะครับพี่น้องหลายท่านว่าอ่านะครับผมอยู่คอกก็เลี้ยงอยู่หลายตัวนะครับเคยได้มากกับบ่ราคานี้นะครับผมผมบอกเลยว่าหายากนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่นา นะครับผมหยิบเข่าข้อเข่าฟ้ามีลีครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ ผู้หางว่าไปเลี้ยงนะครับผมราคาก็ถือว่าพ่อฟังผู้ถือใจกับกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ้งคอกแบบนี้เรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับ เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่สุดท้ายครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นสาวทองแรกนะครับผมเป็นสาวทองแรกของคุณตาฟาร์ม นะครับตัวสุดท้ายนะครับทองจะเดือนละครับในท้อง
ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือนในท้องนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยเท่าไรครับ
ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามนี่ดอก
ร้อยสี่สิบสองถึงร้อยสี่สิบสามนะพี่น้องนะครับแม่สาวตัวนี้หัวโล้นนะครับผมโบดดีนะครับตัวนี้ นะครับถือว่าราคาพอฟังแน่นอนแหละครับพี่น้องในทองเพิ่นทองก็พอได้ครับ
ท้องจัมโบ้เจ็ดทับเจ็ดสิบสามทับหนึ่ง
เจ็ดสามทับหนึ่งนะครับจัมโบ้โมเรโนนะครับวัวนำเข้าแบรนด์โมเรโนครับพี่น้องของอ่านะครับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมถือว่าเป็นพอพันธุ์นะครับ
ครับ
สายโมเดิร์นครับพี่น้องนะครับผม กล้ามเนื้อ หนาลึกครับพี่น้อง นะครับชัดเจนดีนะครับสไตล์โมเรโนเป็นพอพันธุ์นำเข้าเด้อเจ้าจัมโบ้ครับพี่น้องนะครับผมหลายท่านก็ นะครับ เห็นตัวจริงแล้วนะครับผมในเพจในยังที่เพิ่นโพสต์กันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกพอหนึ่งสายสมุกกิกันครับพี่น้อง จักเดือนนะครับในทองเปิดไว้
สามเดือนครับผม
สามเดือนราคาเปิดไว้หลายไปไหนครับผม
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าสิบเก้าฟังบ่ผิดครับพี่น้องแม่หัวโลนทองเจ้าจัมโบ้นะครับผมตรวจทองเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับว่ามีตำหนิหยังครับ
อ่าตำนี้บ่มีจักหมองครับพี่น้องร้อยสี่สิบสองถึงร้อยสี่สิบสามครับส่วนสูงนะครับได้สาวทองแรกตรวจทองเรียบร้อย
แต่มาถูกขายถูกมื้อนี้
นะครับผม เอานะครับผมเพิ่น
โปรโมชั่นให้พี่น้อง
ต้นทุนมาบ่แรงนะครับอ่านะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องเฮานะครับเอาย้ำราคารอบนึงนะครับ
นี่ครับ ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก่าต่อรองได้นะครับพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาหาคุณตาเลยเบอร์ได้ก็ครับ
ครับ ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหกอีกเบอร์หนึ่งละครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้าห้าหกศูนย์ครับพี่น้องมาชมตัวจริงได้กับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามปักหมุดมาอยู่ห่างจากวิไลเกษตรประมาณกิโลสองกิโลครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ติดถนนซีเลนบ้านขวาวนะครับผมทัก หรือแวะมาชมกันได้ครับพี่น้องหาโตนะครับผมแต่ละโตก็ถือว่า นะครับงามทุกโตครับพี่น้องนะครับอยู่ที่พี่น้องชอบแบบใดหรืองบประมาณถึงในเกรดใดนะครับผม
ราคาบ่แพงครับชุดนี้
นะครับราคาทุกตัวยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับตัวรองเลย
นะครับสำหรับผู้สนใจมื้อนี้ก็ที่คุณตาฟาร์มนะครับเฮากับมาหลายคลิปตลอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาได้ของดีนะเพิ่นไปเลี้ยงหลายนะครับผมสำหรับผู้กำลัง
ให้ของขวัญปีใหม่ พี่น้อง
อยากจะได้ของขวัญปีใหม่นะครับให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ นะครับพ่อได้เลี้ยงไว้เป็นเงินฝากนะครับเอาผู้อยู่บ้านเพิ่นก็กำลังหาอาชีพนะครับเฮากับบางเทื่อเฮามีโอกาสกะสร้างอาชีพให้คนอยู่บ้านได้มีแนวเฮ็ดครับพี่น้องได้มีรายได้นะครับเลี้ยงไปตกลูกออกมาก็มีแต่กำไรครับพี่น้องนะครับขอให้ดูแลและใส่ใจแล้วก็มีใจอยากจะเลี้ยงอีหลีนะครับบ่ปล่อยถิ่มปล่อยป๋าเพิ่นไว้นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ เต็มอิ่มครับพี่น้องหาโตนะครับสนใจกระทักมาได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตายหลายนะครับผมจากลาไปจำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ